เรื่องเล่าโรตารีทำดีเพื่อชุมชน วันที่ 6 สิงหาคม 2568 สโมสรโรตารีเชียงราย นำโดยนายกนิวัฒน์ นันทเจริญ และมวลสมาชิก ร่วมกับสโมสรโรตารีไท้จงไลท์อัพ และอดีตนายกดร.แสวง เครือวิวัฒน์กุล สมาชิกกิตติมศักดิ์ ได้จัดพิธีมอบคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาภาษาจีน จำนวน 21 เครื่องให้กับโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์ จังหวัดเชียงราย เพื่อนำไปใช้ในการเรียนการสอนภาษาจีน โดยผู้ว่าการภาค ดร.จารุวัฒน์ เตชวุฒิ ผู้ว่าการภาค 3360 โรตารีสากล เป็นประธานในพิธี และอดีตผู้ว่าการภาควิวัฒน์ สิริจางคพัฒนา ได้ไปร่วมเป็นเกียรติในงานนี้ด้วย การศึกษาขั้นพื้นฐานและการรู้หนังสือ เป็นหนึ่งใน 7 เรื่องที่โรตารีเน้นความสำคัญ หรือที่เรียกกันว่า Seven Areas of Focus โรตารีร่วมสนับสนุนการศึกษาขั้นพื้นฐานและการรู้หนังสือ เพราะการรู้หนังสือคือการเปิดประตูสู่โอกาส และอนาคตให้กับเยาวชนของชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ
People of action, Rotary invite to unite for good, to unite for good, to unite for good.